หุ้นเด่นวันที่ 9 สิงหาเลยวันนี้เลือก TTA มาเพราะว่าเห็นว่า Precious กำไรดีมากนะครับเราก็เลยเลือก TTA มาเลยซึ่งกำไรที่พี่ปุ๋ยคาดไว้ว่าจะโตประมาณ
ค่ะ
200% Q on Q เนี่ยก็มีโอกาสที่จะออกมาดีกว่าคาดเหมือนกันถูกไหมฮะ
ใช่มีโอกาสที่จะดีกว่าคาดตรงที่ว่าเรือเช่านั่นแหละค่ะเรือที่แบบขายล่วงหน้าเนี่ยแหละค่ะอันเนี้ยเราไม่รู้ว่าราคา contract ที่เขาทำเท่าไหร่แต่รู้แต่ว่าทำในช่วงที่ราคาค่าระวางในตลาดโลกกำลังขยับขึ้นเพราะนั้นก็มีโอกาสที่ ส่วนที่เป็นเรือเช่าเรือ contract ที่ขายล่วงหน้าเนี่ยอันเนี้ยจะกำไรดีกว่าคาดนะคะกับอีกอันนึงก็คือสถานการณ์โควิดที่กลับมารุนแรงกันหลายๆประเทศทั่วโลกมีการกักเราเห็นการกักตัวเราเห็นการล็อกดาวน์ในหลายๆประเทศอันนี้กลับเป็นประโยชน์กับค่าระวางเรือนะตรงที่ว่า แรงงานที่ไปเนี่ยต้องมีการกว่าจะขนของขึ้นลงได้เนี่ยต้องมีการตรวจเชื้อมีการตรวจเชื้อมีการรอผลถ้าเกิดตรวจพบเชื้อต้องมีการกักตัวอีกเพราะฉะนั้นแรงงานที่หายไปเนี่ยมันก็เลยทำให้ ค่าระวางเรือคือเรือ กลายเป็นเรือต้องถูกกักตัวนานขึ้นเพราะฉะนั้นเรือไปแล้วไม่ค่อยกลับมันก็เลยถ้าคนอยากจะได้เรือมากๆเนี่ยก็จะต้องแบบ offer ราคาที่แพงมากขึ้นตอนนี้คนเข้าคิวในการหา space ของเรือในการขนส่งสินค้าเนี่ยมีเยอะมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ค่าระวางเนี่ยขยับขึ้นอีกแต่คงไม่ได้ชันมากเหมือนกับที่เราเห็นในไตรมาส 2แล้วนะคะแต่ทำให้ราคาค่าระวางแทนที่จะอ่อนตัวแทนที่จะพักตัวไม่ยังขยับไปต่อและในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเป็นช่วง demand ในการขนส่งสินแร่เหล็กมีมากขึ้นจากจีน demand ในการขนส่งสินค้าเรือเทกองมันจะเป็นพวกสินค้าแห้งสินค้าเกษตรนะคะเมล็ดถั่วเมล็ดพืชพันธุ์อันนี้ยังขนส่งยังมี demand ในการขนส่งเนี่ยเยอะมากในช่วงไตรมาส 3 กับไตรมาส 4 ก็ยังเป็นแรงหนุนสำหรับ TTA ที่กำไรเนี่ยน่าจะยังด้วยธุรกิจชิปปิ้งน่าจะยังขยับขึ้นไปต่อกับธุรกิจ Mermaid ที่เป็นธุรกิจบริการนอกชายฝั่งอันนี้มี backlog สูงที่สุด เป็นประวัติการแล้วนะคะแล้วก็ขาดทุนมาตลอดในไตรมาส 3 จะเริ่มส่งมอบงานได้เยอะมากขึ้นมากเพราะฉะนั้นจะเริ่มกลับมาทำกำไรได้ละก็จะเป็นอีกแรงหนุนธุรกิจปุ๋ยในเวียดนามเข้า high season ในไตรมาส 3 ในไตรมาส 2 3 กับ 4 ก็ยังต่อเนื่องก็ เข้ามาหนุนธุรกิจเรือที่ เพิ่มขึ้นล่ะค่ะแต่ว่าไม่ได้โตเป็น 100% Q on Q เหมือนในไตรมาส 2 แล้วนะคะ
ครับผมแล้วก็ประมาณการทั้งปีที่พี่ปุ๋ยทำไว้929ล้านเนี่ย น่าจะมี upside
อันนี้ต้องปรับขึ้นแน่ๆ ต้องปรับขึ้นแน่ๆใช่ใช่ต้องปรับขึ้นแน่นอนก็เตรียมต้องปรับ
10-15% ครับผม เพราะงั้น เป้าเนี่ยก็จะไม่ใช่18ถูกไหมฮะ
ต้องขยับขึ้นค่ะ
ครับผมโอเคนะฮะก็
เพราะว่าวันนี้เองเนี่ยเขาก็เทรดอยู่ P-book ก็ยังต่ำกว่ากลุ่มและที่สำคัญ Precious Shipping เนี่ยเขาเทรดอยู่ประมาณ 3.3 เท่าของ Book แต่ TTA เนี่ยยังไม่ถึง 3 เท่าของ Book นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่อจะปรับประมาณการแล้วก็ปรับเป้าขึ้นนะคะ
ครับผมแล้วก็ราคาเมื่อวันศุกร์เนี่ยทั้ง Precious ทั้ง TTA เนี่ยมีอ่อนตัวลงมาเหมือนกันเลยแต่ว่าลงมาใกล้แนวรับนะครับแนวรับของเขาจะมีแนวหลักอยู่ที่ประมาณ 15.5 นะลงมาแตะแล้วเริ่มดีดกลับเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางเทคนิคน่าสนใจนะครับ upside เนี่ย ราคาเป้าหมายเราก็คือ18บาทบวกๆนะถ้าเทียบไปประมาณสัก
ค่ะ
10% เนี่ยก็อาจจะได้ถึงประมาณ20บาทเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
upside ก็ยังเปิดกว้างเหมือนกัน
แหมรู้ใจ
เลยเลือกมาเป็นหุ้นเด่นวันนี้เลยนะครับราคาเป้าหมาย18บาทบวกๆนะฮะสำหรับตัว TTA นะครับฝากนักลงทุน800ท่านนะฮะเอาไว้สำหรับวันนี้นะฮะ